กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวซากเรือเสม็ดงาม หลักฐานการกู้ชาติของพระเจ้าตากสิน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ วันที่ 7 เมษายน จุลศักราช 1129 พุทธศักราช 2310 กำแพงพระนครศรีอยุธยาถูกทำลายลง ทหารพม่าที่พยายามโจมตีกรุงศรีอยุธยาอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนก่อนหน้านั้น ก็พากันกลูเข้ามาภายในพระนคร พากันเผาทำลายบ้านเรือน วัดวาอาราม สถูปเจดีย์พระราชวัง และแม้แต่พระพุทธรูปก็ไม่ถูกละเว้น พระนครศรีอยุธยาในครั้งนั้น ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับสุดประมาณ ตกอยู่ภายใต้อานัตอำนาจกองทัพพม่าอีกครั้ง คำรบที่สองและคำรบสุดท้าย ก่อนหน้าที่พระนครศรีอยุธยาจะถึงแก่การพินาศ ทั้งชาววัง ชาวบ้านต่างตกอยู่ในภาวะระส่ำระสาย รวมกันไม่ติด บ้างก็จับกลุ่มหนีกันหายไม่สู้ศึก และเมื่อวันเสาร์ขึ้น4 ค่ำเดือนยี่ ปีจอ จุลศักราช 1128 พระยาตาก ซึ่งคุมไพร่พลสู้ศึกพม่าอยู่ทางวัดพิชัย นอกพระนครทางตะวันออก ก็ตัดสินใจพาไพร่พลในบังคับบัญชา ทั้งไทยและจีนจำนวนหนึ่ง ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไป ทางนครนายก ผ่านปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง และรวบรวมกำลังพล เป็นชุมนุมอิสระ และตั้งมั่นได้ที่เมืองจันทบูรณ์ หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าได้เพียง2 เดือนเท่านั้น ณ เมืองจันทบูรณ์ พระเจ้าตากสินทรงสะสมกำลังพล หามิตร สะสมเสบียงอาหาร รวบรวมบรรดาชาวบ้าน พ่อค้าสำเภา ทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออกทั้งหมด เข้ามาสมทบเตรียมการยกไปขับไล่กองทัพพม่า ออกจากกรุงศรีอยุธยา การตระเตรียมกองทัพเพื่อกู้ชาติของพระเจ้าตากสิน ณ เมืองจันทบูรณ์ ไม่มีใครปรากฏรายละเอียดมากนัก ในหลักฐานเอกสาร แม้แต่ในประชุมพงศาวดารภาคที่ 65 พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับจันทนุมาตร ซึ่งเป็นเอกสารที่ถือกันว่า มีความเป็นไปได้มากกว่าหลักฐานฉบับอื่นๆ ก็กล่าวไว้แต่เพียงข้อความสั้นๆว่า พระองค์ได้ยกกองเรือและกองทัพบก ไปโจมตีชมรมพ่อค้าสำเภาที่ทุ่งใหญ่ จังหวัดตราด และทรงมีชัยชนะเหนือชาวสำเภาทั้งหลาย จีนเจียม ซึ่งเป็นหัวหน้าชมรมพ่อค้าสำเภา ยอมสวามิภักดิ์และถวายธิดาให้เป็นบาทบริจาริกา เมื่อเสด็จกลับมาจันทบูรณ์แล้ว ก็โปรดให้มีการเตรียมกองทัพ โดยให้ต่อเรือรบจำนวนมาก ความในพระราชพงศาวดารฉบับเดียวกันกล่าวว่า ในเวลานั้นก็เสด็จกลับมาณเมืองจันทบูร ยับยั้งอยู่ต่อเรือรบได้100เศษ หลังจากนั้นอีกเพียง 4-5 เดือน พระองค์ก็ยกกองทัพเรือจากเมืองจันทบูร เข้าไปตีค่ายพม่าที่ธนบุรีและโพสามต้น และกู้เอาเอกราชของกรุงศรีอยุธยาคืนมาได้ เรือ ยุทธปัจจัยสำคัญในการกู้ชาติ ในประวัติศาสตร์ตลอดระยะเวลา 417 ปีของกรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏว่าเคยมีการรบโดยใช้กองทัพเรือที่ต้องเดินผ่านทางทะเลอย่างเป็นกิจจลักษณะ เช่นในคราวที่พระเจ้าตากสินยกกองทัพจากเมืองจันทบูรไปยังธนบุรี ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า พระเจ้าตากสินได้ทรงนำเอารูปแบบกองทัพเรือรูปแบบใหม่มาใช้ในการรบกับพม่าซึ่งรูปแบบและองค์ประกอบของกองทัพเรือของพระองค์แตกต่างไป จากกระบวนทัพเรือของกรุงศรีอยุธยาเพราะยุทธปัจจัยในการเดินทางคือเรือ พระองค์นำเรือสำเภามาใช้เป็นยุทธพาหนะในการรบด้วย ตามความในพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับจันทนุมาตรที่ว่าพระองค์ให้มีการต่อเรือถึง100 กว่าลำณเมืองจันทบูร เป็นประเด็นเล็กๆที่น่าสนใจ และเป็นปัญหาว่าเรือรบที่โปรดให้ต่อเป็นเรือชนิดใดขนาดไหน จึงสามารถต่อได้เป็นจำนวนถึง100 กว่าลำในระยะเพียง 3-4 เดือนเท่านั้นเมื่อพิจารณาถึงความในพงศาวดารฉบับเดียวกันซึ่งบันทึกเหตุการณ์หลังจากสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่แทนกรุงศรีอยุธยาที่พินาศแล้วทรงยกกองทัพเรือไปตีพม่าที่บางกุ้ง เมื่อจุลศักราช 1130 พุทธศักราช 2311 พระองค์ทรงเรือพระที่นั่งสุวรรณมหาพิชัยนาวาซึ่งเป็นเรือยาวขนาด 11 วา กว้าง 3 ศอกเศษใช้พลกรรเชียง 28 คน และเมื่อคราวเสด็จไปตีเมืองพุทธไทยมาศในปีจุลศักราช 1133 หรือปีพุทธศักราช 2314 ซึ่งเป็นการเดินทัพทางทะเลเส้นทางเดียวกับเมื่อคราวยกทัพจากเมืองจันทบูรขับไล่พม่าที่ธนบุรี คราวนี้พระองค์ใช้เรือพระที่นั่งสำเภาทองพร้อมทั้งเรือรบ200 ลำ เรือสำเภาอีก100 ลำ จึงไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปแล้วว่าเรือรบที่ทรงให้ต่อถึง100 กว่าลำนั้นคือเรือในตระกูลเรือยาวใช้ฝีพายเรือพลกรรเชียงเป็นแรงขับเคลื่อนแต่ในการเดินทัพทางทะเลจากเมืองจันทบูรไปธนบุรี ต้องใช้เรือสำเภาด้วยอย่างแน่นอน เห็นได้จากคราวเสด็จยกทัพไปตีเมืองพุทธไทยมาศดังกล่าวมาแล้วนั่นเอง ดังนั้น เมื่อย้อนไปในการเตรียมกองทัพเรือณเมืองจันทบูร ครั้งปีพุทธศักราช 2310 นอกจากรวบรวมเสบียงอาหาร ศาสตราวุธ การต่อเรือรบ และการรวบรวมกำลังคนแล้ว กิจกรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่กองทัพพระเจ้าตากสินดำเนินการก็คือ การรวบรวมเรือสำเภาจากบรรดาพ่อค้าสำเภาจีน ซึ่งมีจำนวนมากแถบหัวเมืองชายทะเล จันทบูรและตราด และมีการซ่อมดัดแปลงเรือสำเภาให้แข็งแรง และมีสภาพที่เหมาะสมต่อการใช้ในกองทัพ กิจการดังกล่าวคงทำกันอย่างเร่งรีบ และได้เรือสำเภาที่ใช้งานได้จำนวนไม่น้อย เห็นได้จากคราวที่ยกทัพกลับออกไปตีเมืองพุทธไทยมาศ พระองค์มีเรือสำเภาในกองทัพถึง100 ลำทีเดียว และก็เชื่อว่าเรือสำเภาเหล่านั้นคงจะเป็นเรือที่พระองค์ได้มาจากเมืองจันทบูร เมื่อปีพุทธศักราช 2310 นั้นเป็นส่วนใหญ่ ซากเรือเสม็ดงาม หลักฐานการกู้ชาติ หลักฐานเกี่ยวเนื่องกับกิจการการกู้ชาติของพระเจ้าตากสินที่เป็นรูปธรรม เช่นเรือรบ ปืนใหญ่ ศาสตราวุธต่างๆ ดังบรรยายในพงศาวดารว่ามีจำนวนมากมายนั้น ในปัจจุบันได้สูญหายผุสลายไปหมดแล้ว หรือจะมีเหลืออยู่ณที่ใด ก็คงจะไม่มีใครสามารถชี้ชัดลงไปได้ว่า เป็นของจริงหรือไม่ ทั้งๆที่กาลเวลาเพิ่งผ่านมาได้เพียง 222 ปี ด้วยเหตุนี้ทำให้ประวัติศาสตร์เหตุการณ์ดังกล่าว จึงมีเพียงความบันทึกเป็นเอกสารที่ให้ภาพไม่คมชัด และบางครั้งก็เลือนลาง เป็นปัญหาอยู่มาก ที่บ้านเกาะเสม็ดงาม บนฝั่งตะวันออกของคลองอ่าวขุนชัย มีแอ่งน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่2แห่ง ซึ่งชาวบ้านเชื่อถือกันต่อๆมาว่า บริเวณแอ่งน้ำดังกล่าวนั้น เป็นอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสิน พุทธศักราช 2523 มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ได้ทำพิธีทรงเจ้า และพากันขุดดินบริเวณแอ่งน้ำ พบซากเรือโบราณจมอยู่ในโคลนลำหนึ่ง จึงช่วยกันนำไม้โครงสร้างเรือขึ้นมาไว้ที่ศาลเจ้าที่ ที่ตั้งอยู่บริเวณนั้น ต่อมานายเฉลียวบรรเทาวงศ์ผู้ใหญ่บ้าน ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดจันทบุรี ได้แจ้งให้กรมศิลปากรทราบ พุทธศักราช 2524 เจ้าหน้าที่โครงการโบราณคดีใต้น้ำ กองโบราณคดี เดินทางไปสำรวจและสร้างเขื่อนดินกั้น ล้อมบริเวณซากเรือ พุทธศักราช 2525 โครงการโบราณคดีใต้น้ำ ดำเนินการขุดค้นบริเวณซากเรือ และเรียกเรือลำนี้ว่า เรือเสม็ดงาม หรือซากเรือเสม็ดงาม ตามตำบลที่พบเรือนั้น พุทธศักราช 2532 โครงการโบราณคดีใต้น้ำและคณะกรรมการจัดการฝึกอบรมหลักสูตรโบราณคดีใต้น้ำระดับสูงภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมศิลปากรและศูนย์สปาฟาได้ทำการขุดค้นศึกษาซากเรือเสม็ดงามอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมและศึกษาโครงสร้างเรือโดยละเอียด ผลการดำเนินงานขุดค้นศึกษาและการวิเคราะห์หลักฐานแวดล้อมในชั้นแรกชี้ให้เห็นว่าซากเรือเสม็ดงามน่าจะเป็นหลักฐานเกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมการเตรียมกองทัพเรือสำหรับการกู้ชาติของพระเจ้าตากสินดังได้บรรยายถึงเหตุผลต่อไป แหล่งโบราณคดีเรือเสม็ดงาม แหล่งโบราณคดีแห่งนี้อยู่ในบริเวณอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินในท้องที่บ้านเกาะเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ห่างจากตัวเมืองจันทบุรีไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ8กิโลเมตร ตัวเรือจมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำจันทบุรีบริเวณเหนือหัวแหลมลำแพนขึ้นไปเล็กน้อยและอยู่ห่างจากปากแม่น้ำจันทบุรีที่แหลมสิงห์ประมาณ6กิโลเมตร สภาพตัวเรือก่อนขุดค้นศึกษาครั้งใหม่เมื่อเดือนเมษายน 2532 ตัวเรือจมอยู่ในโคลนลึกประมาณ2เมตร ภายในเขื่อนดินถาวรที่จังหวัดจันทบุรีสร้างขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2529 การขุดค้นซากเรือเสม็ดงามปีพุทธศักราช 2532 ใช้วิธีสูบน้ำออกจากเขื่อนดินแห้งแล้วใช้เครื่องดูดโคลนที่ทับถมตัวเรือออกจากตัวเรือ และใช้น้ำฉีดล้างตัวเรือจนสะอาดจนสามารถศึกษาตัวเรือได้อย่างสะดวกและในระหว่างการศึกษาตัวเรือวัดขนาดทำแผนผังตัวเรือโดยใช้เวลาประมาณ1เดือนนั้น ต้องติดตั้งเครื่องพ่นอัตโนมัติและคอยฉีดน้ำให้ไม้ตัวเรือชุ่มอยู่ตลอดเวลาเพื่อป้องกันการแห้ง และการเสียรูปทรงของไม้โครงสร้างเรือ เมื่อขุดค้นศึกษาเสร็จแล้วได้ขุดร่องโดยรอบตัวเรือและสูบน้ำทะเลเข้าแช่ท่วมเรือไว้อีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาสภาพตัวเรือให้คงรูปและรอเวลาที่จะกู้ขึ้นมาทำการสงวนรักษาในห้องปฏิบัติการในอนาคต หลักฐานและโบราณวัตถุซากเรือเสม็ดงาม นอกจากการศึกษาถ่ายภาพและทำแผนผังซากเรือเสม็ดงามอย่างละเอียด กิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการอีกอย่างหนึ่งคือ การขุดค้นหลุมทดสอบการทับถมทางโบราณคดีทางด้านท้ายเรือซึ่งได้พบหลักฐานและโบราณวัตถุจำนวนหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซ่อมเรือดังต่อไปนี้ 1. หลักฐานตัวเรือ ตัวเรือเสม็ดงามได้ถูกชาวบ้านรื้อและขนเอาไม้โครงสร้างเรือจำนวนหนึ่งขึ้นไปไว้บนบกบริเวณศาลพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้เปลือกเรือและคิ้วประกบระหว่างรอยต่อแผ่นกระดานเปลือกเรือและตัวเรือประมาณอีก50%ยังอยู่ที่เดิมประกอบด้วยกระดูกงูไม้เนื้อแข็งเป็นไม้3ท่อนต่อกันยาวตลอดลำเรือ20เมตรกว้าง315มิลลิเมตรหนา 230 ถึง 250 มิลลิเมตร มีกงขวางเป็นไม้เนื้อแข็งตรึงอยู่จำนวนมาก ตัวกงขวางตรึงติดกับกระดานเปลือกเรือด้วยตะปูเหล็ก กระดานเปลือกเรือเป็นไม้เนื้ออ่อนตระกูลไม้สน เช่นเดียวกับไม้กั้นระหว่างที่ตรึงอยู่บริเวณกงขวางแต่ละแห่ง ไม้กระดานเปลือกเรือแต่ละแผ่น กว้างประมาณ 320 ถึง 400 มิลลิเมตร หนา 100 มิลลิเมตร การต่อไม้เปลือกเรือเข้าด้วยกันใช้เทคนิควิธีแบบต่อขอบชนขอบ หรือต่อแบบเรียบ ใช้ตะปูเหล็กชนิดสี่เหลี่ยม เป็นตัวตรึงไม้กระดาน เปลือกเรือเข้ากับกระดูกงู และตรึงยึดระหว่างแผ่นไม้ เปลือกเรือเข้าด้วยกัน ตรงรอยต่อระหว่างเปลือกไม้ มีไม้คิ้วเล็กๆ ประกบทับตลอดตามแนวยาวของเรือ ที่บริเวณค่อนไปทางหัวเรือ พบฐานรองตะเกียบเสากระโดง ซึ่งยังตรึงอยู่ในตำแหน่งเดิม ลักษณะเป็นแท่นไม้เนื้อแข็ง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 500 มิลลิเมตร ยาว 2,180 มิลลิเมตร หนา 200 มิลลิเมตร ฐานรองรับเสาตะเกียบ เสากระโดงวางพาดขวางอยู่เหนือกระดูกงู มีกงขวางประกบยึดอยู่สองข้าง ฐานด้านบนของฐานรองตะเกียบเสากระโดง มีหลุมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 420 คูณ 420 มิลลิเมตร ลึก 130 มิลลิเมตร อยู่สองข้างของกระดูกงูข้างละหนึ่งหลุม หลุมหนึ่งเจาะรูระบายน้ำ ทะลุลงสู่ท้องเรือด้วย ทางด้านท้ายเรือ พบแผ่นไม้รูปครึ่งวงกลมสำหรับปิดท้ายเรือ ลักษณะเป็นไม้กระดานเนื้อแข็ง ค่อนข้างหนา ต่อเรียงกันแบบขอบชนขอบจำนวน 3 แผ่น ตรึงยึดด้วยตะปูเหล็กขนาดใหญ่ ด้านบนเป็นเสมือนเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม ด้านล่างถากแต่งเป็นวงโค้งตามลักษณะความโค้งของท้องเรือ ตรงที่กึ่งกลางแผ่นไม้ ปิดท้ายเรือเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมสำหรับใส่คันบังคับหางเสือ ตามระหว่างรอยแผ่นไม้กระดานเปลือกเรือ มีร่องรอยการตอกหมันยาชัน ตัวหมันเป็นวัสดุเส้นใยพืชบางชนิด และวัสดุส่วนผสมชันนั้น มีทรายหยาบปริมาณมากผสมอยู่ด้วย พิจารณาจากลักษณะเรือ เทคนิคการต่อเรือ ซึ่งใช้วิธีตรึงยึดด้วยตะปูเหล็ก และที่สำคัญที่สุดคือ ไม้โครงสร้างเรือส่วนใหญ่ เช่นไม้เปลือกเรือ ไม้กั้นระวางเป็นไม้สน ซึ่งชี้ให้เห็นว่า แหล่งกำเนิดของซากเรือเสม็ดงามลำนี้ น่าจะมาจากจีน และมีลักษณะใกล้เคียงกับสำเภาจีนแบบฟูเจียน สันนิษฐานว่าเมื่อครั้งที่เรือสำเภาเสม็ดงามลำนี้ ยังคงสภาพสมบูรณ์ และแล่นค้าขายในท้องทะเลนั้น เป็นเรือสำเภาขนาดเล็ก มีใบสามเสา ใช้หางเสือแบบกลางท้าย ขนาดความยาวตลอดลำประมาณ 12 วา ปากเรือกว้าง 4 วา 2. หลักฐานการขุดค้นหลุมทดสอบ แนวความคิดและจุดประสงค์ในการขุดค้นศึกษาชั้นทับถมบริเวณใกล้ตัวเรือและตัวเรือสำเภาเสม็ดงามในครั้งนี้ มีเหตุเนื่องด้วยสมมติฐานที่ว่า เรือสำเภาลำนี้ เดิมถูกปล่อยให้จมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตามธรรมชาติหรือว่าเรือลำนี้จมอยู่ในอู่ซ่อมถูกทิ้งอยู่บนคานเรือเพราะซ่อมไม่เสร็จเพราะหากเป็นไปตามสมมติฐานข้อแรกก็คงไม่พบหลักฐานวัตถุที่เกี่ยวเนื่องกับการซ่อมเรือเช่นคานเรือและวัสดุซ่อมเรืออื่นๆ แต่ถ้าเรือลำนี้ถูกทิ้งอยู่ในอู่ซ่อมเรือก็จะต้องพบวัตถุคานเรือและร่องรอยกิจกรรมการซ่อมแซมเรือจำนวนมากคณะทำงานในโครงการโบราณคดีใต้น้ำและการฝึกอบรมหลักสูตรโบราณคดีใต้น้ำ ได้เลือกบริเวณทางท้ายเรือเสม็ดงามเป็นที่ขุดค้นศึกษาหลักฐานโบราณคดีเพื่อตอบปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้เพราะเป็นพื้นที่ถูกรบกวนจากกิจกรรมขุดค้น เมื่อปีพุทธศักราช 2524 ถึง 2525 และโครงการสร้างเขื่อนดินเมื่อปีพุทธศักราช 2529 น้อยกว่าบริเวณอื่นๆโดยขุดหลุมทดสอบขนาด 2x2 เมตร ในระดับความลึก 60 เซนติเมตรจากพื้นผิว เป็นชั้นทับถมที่ยังถูกรบกวนจากกิจกรรมปัจจุบัน มีถุงพลาสติกและขวดพลาสติกอยู่จำนวนมากแต่ในระดับลึกลงไปตั้งแต่ 70-120 เซนติเมตรเริ่มพบหลักฐานประเภทเศษไม้ที่ถูกถากด้วยมีด และขวานท่อนไม้ขนาดต่างๆมีรอยถากแต่งจำนวนมากและทับถมกันหนาแน่นมีทั้งไม้แห้งและไม้สด และพบเศษภาชนะดินเผาประเภทหม้อดินเนื้ออ่อนและภาชนะเนื้อแกร่งเศษเครื่องถ้วยลายคลามคุณภาพต่ำ ตะปูเหล็กวัสดุคล้ายชันยาเรือในชั้นทับถมเดียวกันนี้ด้วยในระดับความลึก 180 เซนติเมตรพบแผ่นกระดานเปลือกเรือเก่าถูกตัดเป็นท่อนสั้นๆวางซ้อนกันเป็นตอหม้อรองรับเสาค้ำผนังเรือและพบท่อนไม้สี่เหลี่ยมด้านบนมีหลุมตื้นๆใช้รองรับท่อนไม้ที่ค้ำผนังท้ายเรือซึ่งท่อนไม้ลักษณะเดียวกันนี้เคยพบวางอยู่เป็นระยะระยะโดยรอบตัวเรือในการขุดค้นครั้งแรก นอกจากนั้นก็พบท่อนไม้ขนาดต่างๆบางท่อนเป็นไม้ทั้งต้นขนาดศูนย์กลางประมาณ 20 เซนติเมตรวางในลักษณะหันปลายด้านหนึ่งเข้าหาตัวเรือและสภาพคงเดิมเป็นไม้สดที่เพิ่งตัดโค่นเอามาใช้ค้ำตัวเรือ หลักฐานการขุดค้นหลุมทดสอบบริเวณท้ายเรือเสม็ดงาม ชี้ให้เห็นว่าเรือลำนี้ถูกทิ้งอยู่บนคานในอู่ซ่อมเรืออย่างแน่นอนพิจารณาจากอายุสมัยของเครื่องถ้วยลายคลามจีนคุณภาพต่ำที่พบในชั้นทับถมร่วมกับเศษไม้ที่เกิดจากกิจกรรมการซ่อมเรือแล้ว สันนิษฐานว่าเรือเสม็ดงามถูกนำขึ้นคานซ่อมแซมเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 24 นอกจากนี้เคยมีการนำตัวอย่างไม้โครงสร้างเรือไปวิเคราะห์หาอายุด้วยวิธีคาร์บอน 14 ได้ค่าอายุราว 1,800 บวกลบ 2350 ซึ่งค่าอายุดังกล่าวมีค่าแปรผันค่อนข้างกว้าง และไม่อาจชี้ชัดลงไปได้ว่า กิจกรรมการซ่อมเรือลำนี้อยู่ในปีใด ซึ่งจะต้องใช้ตัวอย่างเศษไม้ในชั้นทับถมเป็นตัวกำหนดอายุอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม หลักฐานต่างๆที่พบในการขุดค้นศึกษาแหล่งเรือเสม็ดงาม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 เป็นต้นมา ก็พอจะชี้ให้เห็นว่า 1. เรือเสม็ดงามเป็นเรือสำเภาจีน 2. ถูกทิ้งร้างบนคานในอู่ซ่อม เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 24 3. ซ่อมไม่เสร็จ สำหรับการพิจารณาประเด็นความเกี่ยวข้องของหลักฐานในแหล่งเรือเสม็ดงาม กับความเป็นไปได้เรื่องอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสิน ครั้งเตรียมกู้ชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2310 ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงไร ที่บริเวณแหล่งต่อเรือเสม็ดงาม จะเป็นบริเวณอู่ต่อเรือ และซ่อมเรือแห่งหนึ่ง ในจำนวนหลายแห่งของพระองค์ ที่ต่อเรือรบ และซ่อมเรือสำเภาใช้ในกองทัพนั้น ในที่นี้คงยังจะให้คำตอบว่าใช่แน่นอนหรือไม่ใช่ยังไม่ได้ เพราะหลักฐานก้ำกึ่งกันอยู่ทั้งสองทาง ในประเด็นแรก เมื่อพิจารณาข้อที่ว่าเรือสำเภาลำนี้ เป็นสำเภาศตวรรษที่ 24 หรือพุทธศักราช 2300 กว่าๆและถูกทิ้งร้างในอู่โดยไม่ทราบสาเหตุนั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่า สาเหตุที่เรือลำนี้ถูกทิ้ง โดยที่การซ่อมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นั้น เนื่องมาจากผู้ซ่อมไม่มีเวลาพอ หรือว่าเรือลำนี้มีสภาพชำรุดมากเกินไป จนไม่สามารถซ่อมใช้การได้ แต่น่าจะเป็นในประการแรกมากกว่า เพราะหากว่าเจ้าของเรือคำนวณดูแล้วว่า จะเอาเรือลำใดขึ้นซ่อมนั้น เรือลำนั้นคงจะอยู่ในสภาพที่จะซ่อมใช้การได้แน่ จึงตัดสินใจเอาขึ้นคานเพื่อซ่อม หากเห็นว่าเรือเก่าชำรุดเกินกว่าจะซ่อมได้ หรือไม่คุ้มทุนที่จะลงไป ก็คงรื้อเรือเอาไม้มาใช้การอื่นๆ มากกว่าตัดสินใจเอาเรือขึ้นคาน ซึ่งในข้อนี้เห็นได้ว่า เรือเสม็ดงามคงจะอยู่ในสภาพดีพอที่จะซ่อมใช้ จึงถูกนำขึ้นคานและเริ่มซ่อมแซม ทีนี้ก็มาพิจารณาต่อไปว่า เมื่อนำเรือขึ้นซ่อมแล้ว เหตุใดจึงซ่อมไม่เสร็จ ทิ้งเอาไว้เฉยๆ จนกระทั่งมีการทับถมตามธรรมชาติ โดยที่ไม่มีใครมาแตะต้องเรือลำนี้เลย เป็นเวลานานนับร้อยปี สมมุติเรือลำนี้เป็นเรือสำเภาลำหนึ่ง ในจำนวนหลายสิบลำ ที่พระเจ้าตากสินทรงรวบรวมมาจากพ่อค้าสำเภาจีน และพระองค์โปรดให้นำเรือสำเภาแบบขนาดต่างๆ ที่ทรงรวบรวมได้ มาซ่อมแซมดัดแปลง ให้สมรรถนะเหมาะต่อการใช้ในกองทัพเรือของพระองค์ และในระยะเวลาอันสั้น ทหารของพระองค์ต้องต่อเรือซ่อมแซมจำนวนมาก และเมื่อถึงเวลาที่ต้องยกกองทัพออกจากเมืองจันทบูรนั้น เรือบางลำอาจจะยังต่อไม่เสร็จหรือซ่อมไม่เสร็จ แต่พระองค์มีเรือมากพอต่อการใช้งานแล้ว เรือลำนี้จึงถูกทิ้งอยู่ที่อู่ซ่อมเรือ เช่นที่เราขุดค้นพบ ประเด็นปัญหาเหล่านี้น่าสนใจว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ เพียงแต่จะต้องหาหลักฐานด้านอายุสมัยของเรือ และอายุสมัยของกิจกรรมการซ่อมเรือลำนี้มาสนับสนุนให้ได้ความใกล้เคียงมากขึ้นกว่าที่มีอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าหลักฐานที่มีอยู่ในขณะนี้จะยังไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่าเรือสำเภาเสม็ดงามเป็นเรือในอู่ต่อสมัยพระเจ้าตากสินเตรียมการกู้ชาติอย่างแน่นอนก็ตาม แต่หลักฐานทั้งหมดรวมทั้งการแปลความในขณะนี้ชี้ให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้มาก และซากเรือสำเภานี้ก็มีความสำคัญต่อการศึกษาเรื่องเรือสำเภาสมัยโบราณ ซึ่งในปัจจุบันมีหลักฐานที่เป็นตัวเรือเช่นนี้น้อยมาก สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปก็คือพิสูจน์ให้ชัดลงไปว่าเรือสำเภาลำนี้ถูกนำขึ้นคานซ่อมในช่วงเวลาใดของพุทธศตวรรษที่ 24 และจะต้องหาวิธีการอนุรักษ์ซากเรือสำเภาลำนี้ไว้เป็นอนุสรณ์สถานสำคัญต่อไป ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ